ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆคนไทยในฮอลแลนด์ค่ะลุยนะคะก็เป็นคนที่รับจัดงานหน้าที่เป็นผู้จัดงานอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความประทับใจโดยรวมของงานที่ได้จัดก็คือขอบคุณ สถานที่ค่ะขอบคุณหลวงปู่ขอบคุณหลวงอาเพราะว่าเราคนไทยที่นี่ก็มีความผูกพันกับวัดเยอะ ด้วยที่ว่าตั้งแต่เริ่มสนใจธรรมะได้ธรรมะตั้งแต่ต้นก็ได้จากหลวงปู่หลวงปู่มาเยี่ยมวัดครั้งหนึ่งแล้วหลวงปู่พูดให้นักเรียนไทยที่มาเยี่ยมวัดพร้อมกันวันนั้นบังเอิญว่ารู้ไหมว่าทำไมชีวิตน่ะทุกข์ท่านถามเนี่ยค่ะแล้วท่านก็ให้ลองตอบ แล้วท่านก็สรุปรวบว่าที่ทุกข์น่ะก็เพราะคิด แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาบวชชีพราหมณ์วัดวาไหวก็มาเจอหลวงอาคนใต้ตอนโน้นนานแล้วนะคะแล้วตอนนั้นก็ได้สวดบทปลงสังขาร มนุษย์เราหนอเกิดมาทำไมเกิดมานิพพานมีอยู่อยู่ใยมิไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ตั้งต้นถามคำถามว่าแล้วเราเนี่ยมาอยู่ฮอลแลนด์ทำไม เราเดินมาเรื่อยจนว่า ได้มาจัดคอร์สกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านมาเจอพระอาจารย์นวลจันทร์ก็ที่วัดนี้ มาเจอ อาจารย์วรภัทร์ได้โอกาสจัดงานก็ที่วัดนี้ได้จัดงานกับครูนาในแนวสติของโรงเรียนพ่อแม่ลูกก็ที่วัดนี้ค่ะก็ความประทับใจก็จากวัดที่ได้ก็มีบุญคุณมากมายมาถึงโอกาสก็ได้ขอบคุณวัดโดยการที่ว่าเป็นผู้จัดแทนคุณให้คนอื่น ได้ธรรมะเหมือนกับเราด้วย เนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้เอาเข้าจริงๆก็ประทับใจบรรยากาศการอบรมธรรมะที่สนุกสนานไม่เคร่งเครียด เพราะว่าอยู่ฮอลแลนด์มาเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตมันเคร่งเครียดไปด้วยหลายๆอย่างอากาศก็เครียดเหลือเกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็มีโอกาสเจอกันยากเพราะฉะนั้นบางทีเจอกันทานอาหารร่วมกันคุยกันสนุกสนานอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ครบ มิติที่ทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพอมางานธรรมะอย่างเงี้ยบางทีกลับไปสังเกตตัวเองเริ่มต้นด้วยตัวเองก็รู้สึกว่า นะอะไรที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตเนี่ยมีอยู่อีกมาก แล้วปีนี้ก็มีครูบาอาจารย์มากันเยอะแต่ละท่านก็มีสไตล์การสอนธรรมะเป็นของตัวเอง โดยที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเนี่ยค่ะเราก็ ศึกษาได้ในแง่มุม ของฆราวาสได้น้อยเพราะฉะนั้นโอกาสคราวนี้ที่ได้คุยกับอาจารย์วรภัทร์หรือเรียนจากท่านเราก็ได้หัวเราะกันแบบสุดๆอะค่ะ อันทุกอย่างที่ท่านสอนเนี่ยคิดว่าทุกๆคนที่มาเนี่ยค่ะหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์แล้วก็ นำกลับไปใช้ได้ในชีวิต ประจำวันแล้วก็ต่อสู้เข้มแข็งอดทน ทำให้ชีวิตทางโลกในฮอลแลนด์ที่อยู่กันเนี่ยค่ะแล้วก็ทั้งทางธรรมเนี่ยค่ะ สมดุลแล้วก็มีความสุข ก็เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้พรใดๆที่มีในโลกจงบังเกิดแก่พวกเราทุกคนนะ God bless you Hare Krishna เต๋าเป็นอะไรที่นัดมีเลียไม่เข้าใจ โอเคครับ เหลือศาสนาอะไรอีกวะ โอเค จัตตโรธรรมวัฏทันติอายุวันโน สุขังพลัง ไปแช่งให้ไม่ต้องมาเกิดอีกไป โดนแช่งยังรักกันอีก
ใช่อย่างนี้เอาอะ
ไม่ต้องมาเกิดอีกไป
ไล่อย่างรวดเร็ว